ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาประภาส ปภาโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซีแอตเติล ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรปิติ ลีพัฒนพันธ์ ประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าฉลองวัด จะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนสาธุชนก็ได้ประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีตักบาตรโดยประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสตีฟ และกัลยาณมิตรปาริฉัตร พินนี่ พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรทองใส พารา และกัลยาณมิตรอรณี เลิศเกรียงไกรยิ่ง พิธีถวายกองบุญบูรณปฏิสังขรณ์ ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรรัฐ และกัลยาณมิตรพเยา เนตรไทย ส่วนพิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตร เคนเหงาศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวานวงศ์ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งสี่คณะ ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี วัดพระธรรมกายซีแอตเติล โดยประธานเอกได้แก่ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ ซึ่งในโอกาสนี้คณะประธานผ้าป่า คณะเจ้าภาพ พร้อมด้วยสาธุชน ก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยร่วมบุญกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ สำหรับพิธีฉลองวัดในครั้งนี้ ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ที่เดินทางมาจากวัดพระธรรมกายออเรกอน วัดพระธรรมกายเทนเนสซี วัดพระธรรมกายบอสตัน และวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพหลายท่านที่ตั้งใจนำภัตตาหารรสเลิศมาร่วมบุญหลากหลายเมนู ซึ่งงานบุญในครั้งนี้ทุกท่านได้มีโอกาสทำบุญครบถ้วน ทั้งทำทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม และฟังธรรม ทำให้รู้สึกปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ